สวัสดีครับ ผมในนามของ KamikazeGMBP และ Supercar Tuning นะครับ ผมมีความภูมิใจนำเสนอนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นชุดแรกในประเทศไทยนะครับ ชุดเบรกแท้ครบชุด CLA 45S AMG รหัสตัวถัง C118 ใช้ร่วมกันรหัสตัวถัง W177 A-Class ตัวใหม่ล่าสุดได้เช่นกันนะครับ ที่เรียนว่าเป็นชุดแรกในเมืองไทยที่ครบชุด เนื่องจากว่าตัวนี้ของเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ คาลิปเปอร์ข้างหน้า จะต่างจากตัวโฉมที่แล้ว ตัวนี้จะเป็น 6 pot นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นตัวคาลิปเปอร์ทรงใหม่ล่าสุดของ Brembo นะฮะ ที่ ดีไซน์โดย AMG นะครับ ตัว AMG รถรุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยจะได้เป็นคาลิปเปอร์ทรงนี้แล้วนะครับ ที่ผมเห็นก็คือจะมีในรหัสตัวถัง G W463-1 นะฮะก็คือ G Class ตัวใหม่ก็จะเป็นคาลิปเปอร์ทรงนี้แต่ว่าตัวจะใหญ่กว่านี้นะฮะขาจับจะเป็น 400 นะครับ นี่ฮะนี่คือคาลิปเปอร์ทรงใหม่ล่าสุดของ Brembo Mercedes-Benz by Brembo นะครับ ดูนะฮะ ในส่วนของลูกสูบเองจะเป็นลูกสูบ lightweight ลดน้ำหนักนะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับ การดีไซน์ รูปทรงใหม่ของ Mercedes-Benz แล้วก็ Brembo ผลิตในส่วนของคาลิเปอร์ทรง ล่าสุด ทรงนี้ออกมานะฮะ เนี่ยดูโฉมหน้าชุด คาลิเปอร์แท้นะฮะ ของตัว CLA 45 S AMG นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุด อันนี้คือด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยฮะ ด้านหลังก็จะเป็นตัว ทรงใหม่ล่าสุดเช่นกันครับ ตัวนี้น่าจะผลิต นะครับ ขอดูนิดนึงว่าผลิตใครผลิตเอ่ย ไม่เห็นนะ อันนี้น่าจะเป็นดีไซน์ของ AMG เองนะครับ เพราะว่ามีคำว่า AMG นะฮะ และตัวนี้โลโก้เป็น โลโก้ AMG หลังตรงทรงใหม่นะฮะ ตัวนี้ขาเป็นทรงรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ สังเกตนะรุ่นที่แล้วมันจะมี cover plate เนี่ยชอบหลุดง่ายมากครับ อันนี้ AMG น่าจะทราบปัญหาก็เลยดีไซน์ตัว AMG แปะไว้ที่ตรงนี้เลยนะฮะ ตัวนี้มันไม่ใช่สติกเกอร์ด้วยนะฮะนี่ฮะ รูปไม่มีสะดุดเลยครับ นี่ฮะมาแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ตัว คาลิเปอร์หลังนะฮะรุ่นที่ใช้ได้เนี่ยน่าจะมีตัว GLA 45 ตัวใหม่นะฮะ A 45 ตัวใหม่ GLB 35 ตัวใหม่ แล้วก็ CLA 45 ตัวใหม่นะฮะ รหัส โมเดลใหม่ล่าสุดนะฮะจะเป็นทรงนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมพาคุณมาชมก่อนใครนะครับ ตัวคาลิเปอร์ ที่เป็นชุดตรงรุ่นนะฮะของแท้ รุ่นล่าสุดนะครับ ของเพิ่งเข้ามาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ เชิญรับชมความสวยงามนะฮะเส้นสายและงานคุณภาพมาตรฐาน Mercedes AMG by Brembo ครับ โอเค วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ